สวัสดีค่ะ พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ วันนี้วันหยุดวันเสาร์ พามากินข้าวกับปลาแดดเดียวทอดค่ะ นะคะ มีปลาสลิดกับปลาช่อนอร่อยมากค่ะเจ้านี้ อันนี้ผัดถั่วฝักยาวกับกะหล่ำปีใส่ไข่นะคะ แล้วก็ ห่อหมกปลาอินทรีนะคะ ผักเป็นผักกะหล่ำปีค่ะ นึ่งออกมาร้อนๆเลย ข้าวสวยหอมๆนะคะ ร้อนๆ มาค่ะ มานั่งกินกันเลย สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ วันนี้กินปลาทอดกินกับข้าว แห้งๆนะคะ แห้งๆง่ายๆ อากาศเย็นแล้ว ลมหนาวมา ใส่ซอสนิดนึง วันนี้แม่ทำกับข้าวง่ายๆนะคะ ทำ หลายอย่างแต่ทำง่ายๆก็เลยไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายตอนถ่ายทำให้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 ดูค่ะ ปลาช่อนนัดเดียว ทอดเอง กรอบมากเลย อากาศหนาวนะคะ แต่ว่า ข้างนอกแดดร้อนมาก แดดแรง ปลาอร่อยค่ะ ข้าวใหม่ใหม่แล้วก็เค็มแบบ เค็มกำลังดี ถ้ากินกับข้าวเหนียวจะอร่อยมาก ข้าวเหนียวร้อนๆ อากาศเย็นถ้าตักข้าวมาแป๊บเดียวข้าวเย็นแล้วค่ะ จากที่ควันขโมงเลยนะ ปลาสลิด ทอดกรอบๆเลยค่ะ ต้องใช้มือนะคะ อืมร้อน อร่อย กรอบ กับข้าวมันเป็นกับข้าวแบบแนวจืดหมดทุกอย่างนะคะ แต่อร่อยค่ะ กินข้าวกินด้วยกันแล้วมันอร่อย อืม ปลาช่อน <coughs> ปลาช่อนแดดเดียวกับปลาสลิด แม่ซื้อปนกัน ราคาเท่ากันค่ะ โลละสองร้อยห้าสิบ ซื้อปนกันมาหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลก็ได้เยอะ ได้ปลาสลิด สี่ห้าตัว ปลาช่อนสามตัว เยอะอยู่ค่ะ ปลาอร่อย กรอบ เราทอดเอง ทอดใหม่ๆแล้วกินเลยกรอบมาก สาเหตุที่แม่ผัดกะละ อ่า ผัดถั่วฝักยาวใส่กะหล่ำปีเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถั่วฝักยาวกำหนึ่งสิบบาทอะ ผัดไม่พอจานนะคะ ผัดได้นิดเดียว ก็เลยต้องเอากะหล่ำปีมาผสม ผักแพงมาก เอาละค่ะคลิปนี้แม่ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์